รัตนา รัตนา เออรัตนา ได้ละกุ้ย เออตุ้มดำก็แค่ไง
ใช่ได้
ใช้ได้นะ
เออ
กับต้นหรอก
แต่ว่าเราลำเปลือบ้านเราใจมาจุ้ง
หมายทุ่งเหมือนเพื่อ
มาจุ้งจิ้มลิ้น
ทิมดิน
เออ
ก็แต่ก็เรียกแต่งแต่งรักมาแต่งรักมา
เดี๋ยวต่อใจ
ไม่ใช่แต่งรัก
ไม่ว่าลำนาน
อ่า
ใจมาจุ้งไว้สักเออ
ใช่หมายทุ่ง
เออมึงไม่เห็น ทำให้เลี่ยมเลี่ยมกัน
ตึงทิมดิน
เออ
ตึงเก่า
เอาเอาเอากล้าแค่
อ่า
ใจเลยทีนี้
อาดปีเก้าแปด <laughs> พุดนุ่มแม่เนาะที่ในใบปลูกข้าม
เฮ้ยมาปะนี้มาปะนี้เกเก
เออ เออ
หน้ากูฮับบ้าน
เออ
มึงจ้างเก็บข้าวลุมไม่ได้ลุบลุบดิเก็บที่
เออ ลุบลุบยะดำมืด
เออ เออมันมาก็
อืม
ไม่สู้เก็บ
เอาเอาไม่ทันนะมันปิดไม่ทัน
เออ ไอ้นั่น
ซึ่งปลูกข้าวมันเส้นเดียวอย่างนี้นะ
จูด เฮลจูด
เฮลว่าเฮลจูด
เออจูดจูด
จูด
จูด
จูดที่เขาทำชาแล้วนะ เรือมันทำเรือ
มันมาบันเรื่องไม่ว่าแกในข้าวเออใน ในหน้าก็
เออ
มาอ้วยอ้วย
โอ้จูดมาเว้ยเว้ยเลยปลิ้งมากัน
เออ เออ
โอ้ จานอะไรกันมาเว้ยเว้ยแบบนั้น
ไม่รู้เอาไม่รู้เก็บ
จานเลย อืม
ซึ่งปอมัน ทำไอ้นั่นก็ทำลงกับอัน
ทำทำอะไรวะลง
เออกัดกันเลยมัน กลับ มากัน
อ๋อ ลงกับมากไอ้ไร
เออ ก็เหยียบมั่งหรอก
หมอ ซึ่งก็ทำแบบเริ่มลงนะ
ดูใจกันเลย
ทางกับต่อมากอ๋อถึงรูดเลยอัน
เออ
รูดเลยแล้วปลิ้งอะ
ลิงจ่าจันlàmใจปูไหนไรใจลงไหนอะ มันตายเลยเว้ย
ปลิ้งอะ
อืม
ทำไม
ตายเป็นกอง
ทำไม
จึงไม่ใช่ตัวเดียวไอ้แค่ตัวแต่เสาเข้มมัน
ไอ้ ไอ้ตัวเล็กๆกันนะ เข้ม <laughs>
เลยผ่านไปนั้นเลยจึง
ผ่านตอนนั้นแล้วเลยผ่าน
<laughs> ลูกพูดตามนี้ไปตามนู่น
ควายปลาลุยนะยานะ
อืม
ปลาลุยมาเลยปลาลาดปลาอะไรในปลาควาย ใน
จริงอ่า มิ่นกัดควายเมื่อแล้วเก็บมา
เออมินกัดควาย
เตะเล็กแม่เนี่ยวิดกัน
เออมินกัดควายนะ
อืม
ปลาลอยอ่ะตึงมาก
จำใจปลาหม้อปลาดีปลาโจนปลาดุกไปนะเจ้าได้ ปลาโรคตัวตอรี่
อันนะไอ้รอ
อือ
เก
ไม่ไม่ใช่แค่ปลาโจนนี่
เอาหลายจอนนะ
เออ
เออ
ก้องโรวิดน้องมันไม่ใจฮักคอได้ขึ้นว่าจุ่มไม่ใจรถ
โอ้ฮักโคบุร้อนแล้วกันตัวเท่านั้น
ซึ่งทีนี้ จ่ายไม้
อืม จ่ายไม้ทำเพื่อทุบต่อยหัวพลอกเดียว
จ่ายไม้ต้อยอู้อ่ะ เออตาย
อืม ถึงเอาไปตับเพื่อนี่แกงจ้อม ตำซ้ำลิงปิง
ไม้ ไม้วิดเลยวิดน้องเลยเอาจึกคือ
โอ้ตัวหน้าแข้งเมื่อนั่นแหละนะ
เลย ฮะ
ตัวหน้าแข้งเมื่อนั่นแหละ
กูมาหาไหม
ถึงเอาไม่อ่ะแล้วไปพบวันนี้นะ
ไม่ไปพบเลยน้องในนาเลยก็คุดไว้จุก
อ๋อน้องไหนนะเขาคุดไว้นะ เออน้องน้อง ฮะ ปลักกันแหละเออปลักปลักกับน้องเมืองกันแล้วนะ
เออ
เออปลักกับน้อง ปลักอะไรอยากปลักว่าบ้านเรานี่ท้องนี่ปลัก
อืมอืมไอ้ปลักก็ไม่ได้จับได้ไม่เหมือน
อ๋อแต่น้องไงว่า
เออเหมือนก็คุดหลบอยู่มือวิทย์อะไรซาคนนี้นั่นสิ
อืม อืม ตั้งแต่แรก ต้น ทำมาแต่ชวนกันเป็นก็ได้ เด็กโป้เด็ก
มา มา
เด็ก
มา
อ่ะ
มาทำแต่ส่วนไหม
ทำก็ค่อยแล้วก็โป้
ทำกับแม่เลยกับแม่พอได้พวกนี้เลย
อ๋อ
จึงทำกับ พวกแล้วเลยกันออกเรื่อย
อ๋อ ทำเพื่อนะ
เออทำเพื่อเลย
อาชีพทำนานะ
เออ
เออ อาชีพทำนา
เรานึกว่าอีทำรอดชีวิตเลยว่าแบบนั้นใจ
อืม
ตั้งใจไป มันไม่หันเลยเลย
ไม่อยากเลยเฉยเลย
<laughs> เป็นป้ามเป็นย่างเลย
เออ เราจะแล้วแกอยู่บรรยากาศนั้นเหมือนแต่แรกแก
เออ เออรับรับรักแห้งแห้งเลยป่าข้าวหน้าได้
อืมปลาแห้งในป่าข้าวนะจะมักปลาอะไรเดี๋ยวแทกได้อยู่
เออ ปลา ฮะปลาปลาโจรปลาดุกปลาหม้อปลาดีแบบนั้น
ปลาอะไร ตกหลักอยู่เลยนะ
เออ มันมาใหญ่ไม่แต่ตาตาตานี้มันยังมั่งอะไรนะ
อืม เออก็พอเล็กกินแน่บ้าน
ใช่เอาที่ ที่เท้าพอมันอยู่อะมาไกลอดไหม
โอ้ยัวเอาเอาเบ็ดไปไปใส่เสียบกับลูกมะแดง
นก ไม่
ไปเลย
จับลูกหม้อเลย
อ๋อเอาเสียบกับลูกปลาถึงเอาไปยัว
เออ
ยัวยัวตับปากสองน้ำ
ไม่ วัวเลยคลองแล้ว
ยัวเนอะ โอ้ยัวเลยกลอง
เออตัวตัวใจ
ตัวตัวจะถามให้ถึงปลาเด็ดติดเลย
ตัวใหญ่เลยปลาจอนนี่
โอ้โอ้เล่นเล่นวัดอะไร เทียบเทียบมันเลยนะโอ้โอ้
เออ ใหญ่เลยตัวตัวพี่คนนี้
เยอะเยอะเยอะ อืมตีก่อน
มาไกลออกไหมตอนนี้ก็ ตีนก
ฮะ
ตีนก
อะไรวะ
ตีนก แกอยู่ในป่าช้างงั้น
อ๋อตีนกกันนกยี่ในป่าจังนึงตีนึงตีตึงตำเพื่อดิ
มาแกล้งกันเลย
แล้วมันได้ได้พลื้ม
นกอีลุ่ม นกอีลุ่มนกจันมากแดงนก นกได้กันหรอไอ้ลุยเลย
อ๋อถึงถึงทำผือจับได้ไหมล่ะ
ตีอะไรตีกับมาเยี่ยววัน
ตีกับหมายเรียวนี่
เออ
แล้วมันมันมาบินไหม
มันบินอะบินสั้นหรอ
อ๋อจานนู่นนะ
อ๋อ
อ๋อ
บินตี
ไม่ไม่อย่าไปแต่ส่วนไปกันหลายคนหนึ่งลอม อ๋อลอม
มากัน
อ๋อมากัน
เออ
อ๋อมาช่วยกันอ๋องั้น
เออ มามันเจียวปะนี้มันเจียว
ดมดม
เออมันลุงกับมันบินกันเลยทีนี้
อืม อ๋อแต่เล็กก็ห้ากันแบบนั้นเลยนะเขาโล่ในป่าซังเลยนะ ห้องนกกับมันกาเลยมันมากินข้าวเปลือกนะ
เออนกจันมากนกจัน ไอ้ลุยแล้ว
อืมนกจันมาก อืม
มาเยี่ยวจุ้ง
อืม
ก็ดัดหรือเป็น
อืม
ซึ่งไปอยู่แบบกันเมื่อเลย
อืม
ต้อง ทำเอง
ต้องทำเอง
เบ็ดนั้น
เออ
ซึ่งเวลานี้เราไปหาลูกหลักไม่ได้
อืม
กันตัวมาซึ่งข้างมาเลย
ข้างมาเลย
เออ
กินเวลาอด
ก็แกเอาเรือไปแล้วเอาเรือไป
นกกระยางยังเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโก นั่นปูนับรอยนั่นตัวหอยโอ่งฝั่งลำปะดงเช้ายังคง คอ เขียวเหลืองเรืองรองเข้าหลวงสีทองมองสาไว้ชูช่อ น้อยกว่ามึงอะเลยตัวน้อยอะไรตัวก้าวอะไรควายเปลือกของกูเจ๋งอ่ะ ควายเปลือกเออตามนั่นแหละดอกย่างก็เต็มเจ็ด นกกระยางยังเดินเลี้ยวมองใบใจนี่เต็งอยู่เตแบบนี้ เนี่ยแต่แรกก้าวไปตรงนี้แต่อยู่ก็ไม่โปรกันเลย เนี่ยหน้ากูยังอยู่แป๊บนึงตรงเนี้ยเอาไว้ลำควาย พอนี่หน้ามึงหน้ากู